ก็นอนสบายเกิน โอ้ยบิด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 ขี้เกียจบิดขี้เกียจ เอ้ย จ๋อจ๋อ ยังไงหรอก เรื่องนอนล่ะนอนเพราะปั่นหมาเฮ้ยหมาก็นอนลิงก็นอน โอ้โหมันนิ่มๆดิ ไงลูก ไปเที่ยวไหนดีวะวันนี้วะ เที่ยวป่ะ จ๋อ วันนี้ไปเที่ยวป่ะ เอาโอ้ยคงตัวดิคุณ นวด นวดไว้นวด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  ไม่เก่าละนวดเว้ย สบายสบายจ๋อ นะบางทีเขารู้สึกปลอดภัยนะคุณโยมนะพอรู้สึกปลอดภัยเขาก็จะนี่แหละ นะ พระคุณเจ้าเขาจะไม่ท้ายแต่ว่าจ๋อก็ธรรมดาโยมถ้าเราหมามาไล่นะเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะยิ้มให้พระเลยจะไม่นอนอย่างนี้ ธรรมดา เดี๋ยวนี่ นะ อ่ะแม็กเอามาให้แล้วเอาหวีมาแล้วเว้ย หวีว่า FC เพิ่งส่งมาให้หมาดๆเลย ส่งมาให้หมาดๆเลยเนี่ย
โอ้ของดีด้วย
ของแพงเหรอ
โอ้โหไอ้จอมใช้กันดีแล้วใช้ละ5
มันไม่ใช่ของกินหรอกลูกเอ้ย
บาท 10 บาทเอง
นี่
ลืมเอาข้าวโพดมาให้เว้ย นี่ครับขอบคุณ FC นะครับที่ส่งหวีมาให้
อันนี้ นะหวีขนได้ละเพราะว่าไอ้แบบถูกๆนะบางทีมัน เจาะมันกัดเอ้ยมันไอ้นั่นน่ะมันดึงขนมัน
มันหักเนาะ
นะหวีผมเว้ยแต่งรอเดี๋ยววันนี้ไปหาจีบสาวกันเนาะ
รออะไรทีเนี่ย
เนาะ เดี๋ยวพา ไปจีบสาวเว้ย ขอของดีแม็กเลยแม็กเมียหลายคน
ยังหาไม่ได้เลย เพราะอย่างนี้แหละถึงไม่มีสักทีไง
โอ้
ดีแล้ว
เรียบเนียนเลยเนี่ยโอ้โห
ขนเรียบมาก
ขนเรียบเลยเนี่ย แม่ ธรรมดาไหนอันนี้ไปคุยสาวได้แล้วเนี่ยใช่ป่ะ เดี๋ยวไปคุยสาวกันเดี๋ยวพาไปคุยสาวเนาะเดี๋ยวพ่อขอเมียให้ลูกเอ้ย เดี๋ยวขอเมียให้จอนะ
พาไปคอยผาชายใช่ไหม
ไปขออยู่พระฉายเลย เลือกเอาเลยแล้วจะพ่อประการก็ได้นู่นสารพ่อประการโอ้โห เยอะเลย
ได้มาเป็น10เนี่ยจอ ขอบคุณ FC นะครับผม
สบายสบาย
FC ที่ส่งหวีมาให้จอนะครับ ได้ใช้แล้วนะครับ ที่ถามมาทักมาบอกว่า หวีอยู่ไหนครับนี่ครับพ่อเขามาหวีให้เรียบร้อยแล้วนี่ <laughs> นอนเฉยเว้ยมันก็จิตนิ่มมาเนาะ เออรอเว้ย
โอ้มันเรียบดีนะ อึบ อึบ
ตัดไหมตัดไหม
ไงลูก สบายสบาย โอ้โหโอ้โหเว้ยเกาะเว้ย
แล้วก็ยิ้มใหม่นะว่างนะ
โอ้มันเกาะเว้ย มันเหมือนกับไอ้ มันติดยางอะไรสักอย่างอ่ะ
ยางไม้หรือเปล่าแต่มันไม้
อ่ะหวีเองที่เอา ไม่ยอมเว้ย เจ้าเอ้ย เดี๋ยวเสร็จได้ลองวีโปรแม็กด้วย แล้วก็วีจอต่อ
อ๋อ เนาะ
ไหน นะโอ้ย
เออรอ ชอบแล้วเนาะอย่างนี้เนาะ
แต่งรอแต่งรอเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปเที่ยวหาสาวๆกัน นะแต่งรอก่อนเดี๋ยวไปหาสาวๆกันเนาะ
ถ้าตัดเล็บให้ได้ก็จะดีเนาะ
นอนสบายเลย
เปลี่ยนท่าหน่อยวีท้องหน่อยลองเลิกเกาอะ
ไหนวีท้องหน่อยเร็ว
แล้วไงแล้วก็หงายท้องเลย
มันไงเอง